ในสถานการณ์ภาวะวิกฤตฉุกเฉินโควิดที่มีความรุนแรงจากสถานการณ์เตียงเต็ม การใช้ฟ้าทลายโจรจึงเป็นทางเลือกที่เหมาะสมให้ประชาชนดูแลตนเองก่อน สำหรับผู้ที่อาการไม่รุนแรง คือยังไม่มีอาการปอดอักเสบ หายใจเหนื่อยหอบ เจ็บหน้าอกเมื่อหายใจเข้า ไอเสมหะ หายใจลำบาก โดยฟ้าทลายโจรมีโอกาสช่วยลดการเกิดปอดบวม ลดปริมาณเชื้อ คุมเชื้อ และลดการแพร่กระจายและต้องได้รับฟ้าทลายโจรเร็วที่สุดจึงจะมีประสิทธิภาพ ผู้ที่ควรใช้ยา ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่อาการไม่รุนแรง ไม่มีปอดอักเสบ ผู้สัมผัสผู้ติดเชื้อ ผู้ที่มีอาการและสงสัยจะติดเชื้อ ขนาดและวิธีใช้ อายุ สิบสอง ปีขึ้นไปควรได้รับฟ้าทลายโจรที่มีสารสำคัญแอนโดรกาโฟไลด์ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมต่อวันหรือผงยาฟ้าทลายโจรครั้งละ สี่ แคปซูล วันละ สาม เวลาต่อเนื่อง ห้า วัน อายุ สี่ถึงสิบเอ็ด ปีควรได้รับฟ้าทลายโจรที่มีสารสำคัญแอนโดรกราโฟไลด์ วันละไม่น้อยกว่า สามสิบ มิลลิกรัมต่อวันเป็นเวลา ห้า วัน คำแนะนำเพิ่มเติม หยุดใช้ทันทีถ้ามีอาการแพ้ลมพิษ ปากบวม ตาบวม หายใจไม่ออก อาการรุนแรงควรรีบพบแพทย์ ห้ามใช้ขนาดสูงติดต่อกันนานเกิน หนึ่ง เดือน เพราะอาจเพิ่มความเสี่ยงการเกิดพิษต่อตับ ห้ามใช้ฟ้าทลายโจรในคนท้องให้นมบุตร และมีประวัติแพ้ฟ้าทลายโจร ควรระวังการใช้ฟ้าทลายโจรขนาดสูง ในผู้ใช้ยาวาฟาริน ผู้ป่วยโรคตับ ผู้ป่วยโรคไต หากมีความจำเป็นต้องใช้ควรอยู่ภายใต้คำแนะนำของแพทย์ และมีการติดตามอาการของโรคสม่ำเสมอ ขณะที่แนะนำเมื่อทำใช้เอง ผู้ที่อายุ สิบสอง ปีขึ้นไป ในกลุ่มผู้ป่วยโควิด สิบเก้า กลุ่มสีเขียว หรือกลุ่มผู้ที่ไม่แสดงอาการหรืออาการน้อย สามารถรับประทานใบฟ้าทลายโจรครั้งละ สี่ถึงเจ็ด ใบ กินสดหรือชงน้ำร้อนดื่มวันละ สามถึงสี่ ครั้ง โดยกินติดต่อกัน ห้า วัน หรือใช้กินเสริมภูมิต้านทานวันละ หนึ่งถึงสอง ใบ เมื่อมีอาการจากหวัดใช้ครั้งละ หนึ่งถึงสาม ใบ วันละ สี่ เวลา โดยอาจเคี้ยวสด หรือชงน้ำร้อน หรือทำยาลูกกลอนโดยนำใบฟ้าทลายโจรล้างให้สะอาด ผึ่งลมให้แห้ง ควรผึ่งในที่ร่มที่มีอากาศโปร่ง ไม่แนะนำให้ตากแดด บดเป็นผงละเอียด ปั้นกับน้ำผึ้ง เป็นยาเม็ดลูกกลอน เก็บไว้ในขวดแห้งและมิดชิด กินครั้งละ ห้า กรัม หรือ สามถึงสี่ เม็ด วันละ สี่ ครั้ง ก่อนอาหารและก่อนนอน ไม่ควรเก็บไว้นานเกิน สาม เดือน เพราะยาอาจเสื่อมคุณภาพได้ค่ะ